เกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งแค้ว และสำนักงานเกษตรอำเภอหนองม่วงไข่ ขอนำเสนอโครงการแปลงใหญ่ถั่วเขียวผิวดำตำบลทุ่งแค้วอำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่ ถั่วเขียวผิวดำหรือถั่วแขกในภาษาภาคเหนือ โดยพื้นที่ตำบลทุ่งแค้วมีการเพาะปลูกถั่วเขียวผิวดำมากกว่า 500 ไร่ และผลผลิตจำนวน 100 ตันต่อปี สำหรับสายพันธุ์ที่ใช้ปลูกเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองที่มีการเก็บสายพันธุ์ไว้ใช้เอง โดยการปลูกจะเริ่มเดือนกันยายน และเก็บเกี่ยวในเดือนธันวาคม สำหรับการจำหน่ายจะจำหน่ายให้กับรถที่มารับจ้างเกี่ยวข้าวในพื้นที่ และที่มีการปรับเครื่องจักรสำหรับเก็บเกี่ยวถั่วที่มาจากจังหวัดพิษณุโลก ในปี 2565 เริ่มมีแนวคิดในการดำเนินงานรูปแบบแปลงใหญ่ โดยนายกันตพงษ์คำปลุกนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งแค้ว นายสายชนรักพงษ์รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งแค้วร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอหนองม่วงไข่ เนื่องจากต้องการพัฒนาวิธีการปลูก การตลาด และการปรับปรุงด้านสายพันธุ์ของถั่วเขียวผิวดำในพื้นที่ ดังนั้นจึงได้จัดเวทีสำรวจความต้องการของเกษตรกรที่มีความต้องการเข้าร่วมโครงการแปลงใหญ่ถั่วเขียวผิวดำตำบลทุ่งแค้ว และสำนักงานเกษตรอำเภอหนองม่วงไข่ได้ดำเนินการนำเสนอคณะกรรมการระดับอำเภอ SCD และคณะกรรมการระดับจังหวัด SC เพื่อพิจารณาในการจัดตั้งแปลงใหญ่ถั่วเขียวตำบลทุ่งแค้ว และได้รับการอนุมัติการจัดตั้งแปลงใหญ่จากกรมส่งเสริมการเกษตรในปี 2565 ปี 2566 เริ่มดำเนินโครงการแปลงใหญ่ถั่วเขียวผิวดำ โดยมีจำนวนสมาชิกจำนวน 34 รายพื้นที่เข้าร่วมโครงการจำนวน 341 ไร่ 3 งาน กลุ่มแปลงใหญ่ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. จัดเวทีชุมชนเพื่อทราบปัญหาการผลิตในแปลงใหญ่เช่นเมล็ดพันธุ์ไม่มีคุณภาพ การจัดการแปลงไม่ได้มาตรฐาน ขาดการเชื่อมโยงตลาดสำหรับความต้องการเช่น ปรับเปลี่ยนสายพันธุ์ให้ได้มาตรฐาน เพิ่มคุณภาพผลผลิต และการเชื่อมโยงการตลาด โดยมีการบูรณาการการทำงานกับหน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง แนวทางในการดำเนินงานในปี 2567 ประกอบด้วย 1. ปรับเปลี่ยนสายพันธุ์จากสายพันธุ์พื้นเมืองเป็นสายพันธุ์ชัยนาท 4 และ 2 สมาชิกทุกรายได้รับไรโซเบียมในการคลุกเมล็ดสำหรับปลูก 3 เชื่อมโยงการตลาดกับผู้รับซื้อนอกจังหวัด 4. วางแผนการผลิตเมล็ดพันธุ์ดี 5. บูรณาการแปลงใหญ่กับศูนย์วิจัยพืชไร่ชัยนาทในการเป็นที่ปรึกษาและให้ความรู้ด้านวิชาการ 6. จัดทำแปลงสาธิตการผลิตถั่วเขียว โดยการใช้เมล็ดพันธุ์ชัยนาท 4 ร่วมกับการใช้ไรโซเบียมในการคลุกเมล็ดสำหรับปลูกของคุณสายชนรักพงษ์ประธานแปลงใหญ่ ถั่วเขียวผิวดำพันธุ์ชัยนาท 4 เป็นสายพันธุ์ที่ให้ผลผลิตสูงเฉลี่ย 284 กิโลกรัมต่อไร่ มีความต้านทานต่อโรคแอนแทรคโนส มีอายุการเก็บเกี่ยว 80 วัน สำหรับฤดูปลูกที่เหมาะสมคือช่วงฤดูฝนและฤดูแล้ง โดยช่องทางการจำหน่ายประกอบด้วย จำหน่ายเป็นเมล็ดพันธุ์ หรือจำหน่ายเข้าโรงงานเพื่อผลิตเป็นถั่วงอก วุ้นเส้น และผลิตภัณฑ์แปรรูปอื่น ๆ จากการดำเนินงานแปลงใหญ่ในปี 2566 ปัญหาที่พบในการดำเนินงาน 1. การจัดการโรคแมลงที่ก่อให้เกิดโรคไวรัส 2. มาตรฐานของการจัดทำแปลงเมล็ดพันธุ์ แนวทางในการดำเนินงานในปี 2567 ด้านการตลาดดำเนินการโดยตั้งจุดรับซื้อผลผลิตภายในพื้นที่และเชื่อมโยงกับผู้ซื้อทั้งในและนอกจังหวัด 2. ด้านการผลิตโดยการเพิ่มพื้นที่ทำแปลงเมล็ดพันธุ์ที่มีมาตรฐาน